อีกแล้วถังดิสนีย์ออกที่เมเจอร์อีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงมายังไงเนี่ย อันนี้ราคายังไง
ตัวนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นค่ะ ช่วง Early Bird นะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หลังจากวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
จัดไปดิครับ มารับของครับ
ได้แล้วค่ะ ของลูกค้านะคะ จะมีน้ำอยู่ในเซตตัวนี้เลยนะคะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีป๊อปคอร์นขนาด หกสิบสี่ ออนซ์ค่ะ
สุดยอดเลย นี่ได้มาแล้วนะครับ เป็นเซตถังป๊อปคอร์นกับแก้วน้ำนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาชอบชุดนี้ที่สุดเพราะอะไรบ้างมีสองอย่างอยู่ในตัวเดียวกันเลย แก้วน้ำนี่เลย เป็นลายแบบหัวเรือนะ เป็นเซตที่น่ารักมาก และที่สำคัญเลยคือ ตรงรูตรงเนี้ยมันใส่กับแก้วน้ำได้พอดีเลย ดูเรือนะครับ สามารถนี่เลยใส่ของได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ใหญ่มาก บอกให้เลยว่าตอนนี้รีบมาที่เมเจอร์นะ ราคา Early Bird คุ้มมาก จัดไป